สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคู่ทุกคนเลย วันนี้วันที่ 29 เดือน 9 2064 จะมาลงแนวทางหวยให้เนาะมีฮานอย ดาวโจร VIP หุ้นจีน แล้วก็ลาวสตาร์ลาวสามัคคีเด้อวันที่ 29 วันนี้ขอให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนเนาะคำเตือนเลขที่ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนำเลขไปซื้ออย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆจ้า ก่อนจะไปเอาเลขอย่าลืมคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลย เอามาเอาเลขกันเลยเนาะ วันนี้วันที่ 29 เดือน 9 2064 ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่ 7 กับ 6 เรียงให้ไป 9023 จับใส่ยังไงครับ จับใส่ 76 79 70 72 73 69 60 62 63 ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันก็ได้เนาะมี 90 92 93 02 03 23 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเนาะมี ผมเน้นให้ 79 กับ 72 เน้นให้เนาะ เลขให้ไปแค่ 4 หาง เลข 3 ตัวให้ไป 2 หางเนาะ บนล่างเลยปิ้นกลับด้วย ขอให้เฮงเด้อลาวสตาร์วันที่ 29 เดือน 9 2004 วันนี้จ้า เรามาต่อกันเลยเนาะ ต่อวันที่29 เดือน 9 2004 ลาวสามัคคีเนาะ เด่นไปที่ 5 4 3 เนาะ เด่น 3 ตัว เรียงให้ไป 780 จับใส่ไงครับ 57 58 50 47 48 40 37 38 30 เอาเลขเด่นจับใส่กันก็ได้เนาะ มี 54 53 43 78 70 80 แล้วแต่พี่น้องเลย เลขเรียงจับใส่กันก็ได้เนาะ ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้เนาะ มันไม่สวย พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเนาะ บนล่างเลยปิ้นกลับด้วยเด้อ ลาวสามัคคีวันนี้ วันที่ 29 เดือน 9 2004 ขอให้เฮงเด้อ มาต่อกันที่ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้เนาะ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 29 เดือน 9 2064 เนาะ หุ้นจีนให้เด่นไปที่ 1 กับ 5 รูดตรงๆเนาะ ย้ำว่ารูดตรงๆไม่ต้องกลับทั้ง 2 เวลาเลย ทั้งตอนเช้ากับตอนบ่ายเนาะ หุ้นจีนบนล่างเลยปีนกลับด้วยเนาะ รูด 1 รูดยังไง 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เนาะ รูด 5 รูดยังไง 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 บนล่างเลยเด้อ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 29 เดือน 9 2064 วันนี้ขอให้เฮงๆเด้อ มาต่อที่ดาวโจร VIP เนาะ วันที่ 29 วันนี้จะเป็นเที่ยงคืน 30 นาทีเวลาออกเนาะ แล้วก็วันที่ 30 จะเป็นเวลาออกตี 3 5 นาทีเนาะ ให้เด่น 4 กับ 5 ลูดเนาะ ย้ำว่าลูด 4 ลูดไปกลับ ลูด 4 ลูดยังไง 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 เนาะ ไปกลับด้วย ลูดไปกลับด้วยเนาะ บนล่างเลยเหมือนกัน ทีนี้รูด 5 ย้ำว่ารูดตรงๆไม่ต้องกลับ รูดตรงๆรูดยังไง 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 เนาะ อันนี้เอาตรงๆเลย ทีนี้บนล่างเหมือนกันเลยนะ ทั้ง 2 เวลาเนาะ ถ้าไม่ออกเวลาหนึ่งก็ให้ต่อเวลาหนึ่งเนาะ ทีนี้ผมเน้นให้ 34 กับเลข 3 ตัวให้ไป 734 ดาวโจร VIP วันนี้ขอให้เฮงเด้อ อ่ะ มาต่อที่ฮานอย 4 รอบเวียดนามอันเดียวกันเนาะ ฮานอยเวียดนาม 4 รอบ 4 เวลาอันเดียวกันก็มี 4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมงเนาะ วันที่ 29 วันนี้เดือน 9 2014 เนาะ ให้เด่นไปที่ 5 กับ 4 เรียงให้ไป 7 8 0 1 จับใส่ยังไงครับ 5 4 5 7 5 8 5 0 5 1 4 7 4 8 4 0 4 1 ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี 7 8 7 0 7 1 8 0 8 1 0 1 แล้วแต่พี่น้อง ผมเจาะจับให้มี 8 5 8 4 5 7 4 7 เน้นไปที่ 85 กับ 57 เด้อ เลข 4 หางเองเนาะที่ผมเน้นให้ ขอให้เฮงไปเนาะ เลข 3 ตัวให้ไปประมาณนี้ เน้นไปที่ 570 กับ 571 เนาะ เลข 3 ตัว อันนี้สูตรเลข 3 ตัวเนาะ ใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้ทั้งหมด พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเนาะ เลข 3 ตัว เลข 2 ตัวก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาดูสูตรเทียบทำออกมาได้เนาะ สูตรเทียบสำคัญทำออกมาได้ 2 1 3 5 6 เนาะ 5 เป็นตัวเด่นเนาะ 5 เป็นตัวเด่นอยู่แล้วเนาะ ก็มี 1 ติดเนาะ มี 1 ติด มี 7 ติด ผมก็เลยคิดว่าจะเป็น 51 หรือว่า 57 เนาะที่ผมเจาะจับให้ แต่ว่า 51 ผมไม่ได้ให้ไป พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเนาะ ฮานอยเวียดนามวันที่ 29 วันนี้ทั้ง 4 เวลา 4 รอบของเรา ใครชอบเวลาไหนก็ขอให้เฮงเด้อ เอาถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขอให้เฮงๆวันนี้วันที่ 29 เดือน 9 2064 ขอขอบใจสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอขอบใจผู้ที่กดติดตามเด้อ ขอขอบใจหลายๆ สบายดี